มีปุ่มควบคุมค่ะ ยี่สิบหก ปุ่มนะคะ และสามารถป้อนค่าตัวเลขและตัวอักษรได้โดยตรงค่ะ ค่ะ เรามาดูกันที่แบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะคะ สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แปด ชั่วโมงต่อ หนึ่ง ก้อนค่ะ และกล้องตัวนี้นะคะ ยังมีโครงสร้างกันน้ำกันฝุ่นนะคะ มาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะมาทำการแนะนำค่ะกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัตินะคะ และสเปคกล้องกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะคุณสมบัตินะคะของตัวกล้อง Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ตัวนี้นะคะ ตัวกล้องค่ะจะผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยนะคะ ที่แข็งแรงและทนทานค่ะ ตัวกล้องนะคะจะมีน้ำหนักที่เบานะคะ และทนทานกับทุกสภาพอากาศนะคะ ค่ะหน้าจอแสดงผลนะคะ ทั้งหมด สอง หน้าจอนะคะ ตัวเลขค่ะ อ่านง่ายนะคะ คมชัดค่ะ และสามารถแสดงผลนะคะ ได้กับมุมราบและมุมดิ่งนะคะ ในหน้าจอเดียวกันได้นะคะ และยังมีระบบอ่านค่ามุมนะคะ ได้อย่างแม่นยำค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ สามารถชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะ ใช้งานได้ แปด ชั่วโมงต่อ หนึ่ง ก้อนเลยค่ะ ค่ะเรามาดูกันที่สเปคกล้องกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะกำลังขยายของเลนส์นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ เท่าค่ะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเลนส์ปากกล้องนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ และขนาดความกว้างของภาพนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง องศาค่ะ สามสิบ ลิปตานะคะ ตัวนี้นะคะสามารถยิงแบบนอนปริซึมนะคะ ได้ สี่ร้อย เมตรค่ะ และยิงแบบใช้ปริซึมนะคะ หนึ่ง ดวงได้ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะคะ การวัดมุมนะคะ ตัวนี้ค่ะจะแสดงค่าการอ่านมุมราบและมุมดิ่งได้อย่างละเอียดนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ฟิลิปดาค่ะ ค่าความถูกต้องนะคะ ในการอ่านมุมราบและมุมดิ่งนะคะ ได้ สอง ฟิลิปดาค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นระบบวัดมุมแบบ Absolute Reading นะคะ ค่ะและระดับน้ำฟองกลมนะคะ จะมีความไวอยู่ที่ สิบ ลิปดาค่ะ ต่อ สอง มิลลิเมตรนะคะ และระดับน้ำฟองยาวค่ะ จะมีความไวอยู่ที่ สามสิบ ฟิลิปดาค่ะ ต่อ สอง มิลลิเมตรนะคะ หน้าจอ แอล ซี ดี นะคะ จะมีหน้าจอแสดงผลค่ะ สอง หน้าจอนะคะ มีปุ่มควบคุมค่ะ ยี่สิบหก ปุ่มนะคะ และสามารถป้อนค่าตัวเลขและตัวอักษรได้โดยตรงค่ะ ค่ะ เรามาดูกันที่แบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะคะ สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แปด ชั่วโมงต่อ หนึ่ง ก้อนค่ะ และกล้องตัวนี้นะคะ ยังมีโครงสร้างกันน้ำกันฝุ่นนะคะ มาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ ค่ะ และกล้อง Precision ตัวนี้นะคะ สามารถบันทึกข้อมูลได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ข้อมูลนะคะ และกล้องตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อและถ่ายโอนข้อมูลนะคะ ระหว่างกล้องกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำค่ะกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องที่แนะนำไปนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจนะคะ ศูนย์รังสิตร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซค่ะ แม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ